สวัสดีครับนะฮะ ก็วันนี้เรามาดู เคส iPhone7 Plus กันนะฮะก็คือเป็นเคสของ Element Case นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ Aura นะครับ เป็น Lux Collection นะฮะ ตัวที่ผมเอามาโชว์จะเป็นของ iPhone7 Plus นะครับ ของ iPhone7 Plus เนี่ยผมก็เอามา 2 สีนะฮะก็จะมีสีแดงที่เป็นแดงแบบ แดงเชอรี่นะฮะ แล้วก็สีดำ นะฮะ ดำตรงกลางส่วนของ body ตรงกลางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นด้านนะครับส่วนบนๆก็เงานะฮะตัวสีแดงก็เงานะ ฮะ ก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบ ด้านบนล่างก็เป็นเงานะฮะ ตัวรุ่นนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับไม่มีการ ใส่น็อตอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องของที่ น็อตขันไม่เข้าน็อตหวานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะของดูกันนะครับสีดำเห็นคนใช้เยอะผมใช้สีนี้แล้วกันนะฮะ ก็ ตัววัสดุ เรื่องวัสดุเรื่องการ ที่มันจะใช้อะไรเนี่ย มันเป็นศัพท์ทางการมากนะฮะผมว่าคงข้ามไปก่อนนะฮะเพราะว่าอธิบายไปก็ หลายๆคนก็ไม่ได้ดูแล้วกันหรอกนะฮะ <coughs> พอแกะออกมาเนี่ย ในกล่องนี้คือ ไม่มีอะไรแถมเลยนะฮะ แกะไม่ได้นะตอนนี้คือเขาติดกาวมา ไม่มีอะไรแถมไม่มีผ้าเช็ดไม่มีฟิล์ม มีกระดาษ บางๆเลย มาหนึ่งใบนะครับ มาดูกันก็ เนี่ย สไลด์ออกง่ายๆสไลด์ออกง่ายๆนะครับคือจริงๆตัวนี้จะบอกว่าดีไซน์มันเหมือนออร่ารุ่นของ 6S แหละแล้วก็ 6S Plus นะฮะที่มีสีส้มสีดำสีเทานะฮะ แต่มัน ขยายรูกล้องมา ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ แค่นั้นเองจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะฮะ นะฮะก็ดูรอบๆ body นะฮะ ปุ่มตรงปุ่มกดก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะเงาๆนะฮะเป็นตุ่ม แล้วก็รูสวิตช์นะฮะ เดี๋ยวเราขอเช็ดเครื่องนิดนึง นะ วิธีการใส่นะครับที่ผมใช้ แบบนี้มาตลอดก็คือ ใส่ ด้านที่มีปุ่มเยอะนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเนี่ยมาเล็งปุ่มตรงนี้ได้นะครับให้มันตรงกัน แล้วก็กดเข้าไปนะฮะแค่นี้เอง นะฮะแล้วก็ทดสอบดูว่า ทุก ปุ่ม กดได้หมดเลยหรือเปล่านะครับ นี่ก็กดได้ทุกปุ่มนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ โอเคมา ใส่ ชิ้นส่วน ประกอบให้หมดเลยนะฮะ ปึ๊บ สนิทไหมสนิท สนิทหมดนะฮะ ทีนี้เรามาดูรอบตัวนะฮะก็คือ รูกล้องนะฮะก็จะเว้นไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใครที่ซีเรียสว่า มันจะ protect ตัวกล้องไหมนะฮะดูเลยนะฮะ ว่ามันเลยกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผมใส่กับฟิล์มกระจก 3D นะครับ เต็มจอก็ไม่ดันฟิล์มนะครับไม่มีปัญหากันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปุ่มกด ง่ายไหม ง่ายนะครับปุ่มนิ่มดีนะฮะ ตัว ขอบตรงนี้เนี่ย ก็เลยจอมาพอสมควรนะครับทั้งที่ผมติดฟิล์ม หนาขึ้นมา 0.33 นะครับก็ยังเลยขึ้นมานะฮะนิดนึง ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ช่องชาร์จนะครับก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็ช่องลำโพงเนาะ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะ ฮะ ก็จะมีของ iPhone7 ด้วย 7 ก็จะมีสีดำสีแดงเหมือนกันสีอื่นผมไม่สั่งนะฮะ ผมชอบสองสีนี้ผมเห็นว่าสองสีนี้สวยง่ายนะครับส่วนราคาก็ 1,550 บาท เท่ากันทั้ง2รุ่นรุ่นทั้ง iPhone7 และ iPhone7 Plus นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ ไปแล้วสวัสดีครับ